เอาแล้วชาวเน็ตต่อมเผือกกระตุกทนายตั้มษิทราโพสต์ภาพสุดช็อกอดีตรองนายกรัฐมนตรีเล่นชู้กับเมียคนอื่น เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทนายษิทราเบี้ยบังเกิดได้โพสต์ภาพลงในเพจเฟซบุ๊กโดยระบุข้อความไว้ว่าผัวช็อกเจอภาพเมียเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีคุณกอมาปรึกษาผมว่าช่วงปีที่ผ่านมาภรรยามีท่าทีเปลี่ยนไปจึงแอบเอาโทรศัพท์มาเช็คปรากฏว่าเจอภาพของภรรยาแล้วที่ช็อกยิ่งกว่านั้นคือคนที่ถ่ายรูปคู่คืออดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักจึงมาปรึกษาจะทำอย่างไรต่อไปทั้งนี้ทางทนายตั้มก็ได้โพสต์รูปภาพประกอบที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถืออีกทีเป็นภาพของผู้ชายสวมเสื้อยืดคอปกสีแดงถ่ายเซลฟี่กับผู้หญิงผมสีทองแต่มีการปิดบังใบหน้าของทั้งสองคนไว้โดยโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากค่ะและก็มีผู้เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ